จงรักอย่างมีสติ ความรักมันหอมหวาน มันสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับเรา จนเรายอมทุ่มเททุกอย่าง เสียสละให้กับใครคนนั้น โดยที่เราไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเลย ความรักคือการให้ การให้เป็นสิ่งที่ดีเสมอนะ แต่ถึงกระนั้นแล้ว การรักใครสักคนหนึ่ง อยากให้รักอย่างมีสติด้วย ไม่ควรตั้งตนเป็นผู้พิพากษาในความรักนะ เก็บรายละเอียดทุกเรื่องมาคิด ตั้งคำถามกับเขาว่า ทำไมเขาทำแบบนั้น ทำไมเขาทำแบบนี้ แต่ควรที่จะทำความเข้าใจกันและกัน จำไว้เสมอว่าเราไม่สามารถบังคับคนอื่น ให้เป็นดังใจที่เราต้องการได้ เราไม่อาจให้ฝนหยุดตกได้ฉันใด ร่างกายของเราเอง ยังบังคับไม่ให้หิว ไม่ให้ห่วง ไม่ให้ง่วง ไม่ให้เจ็บป่วยได้ฉันนั้น ดังนั้น อย่าไปบังคับคนที่เรารักมากเกินไป เพราะไม่มีใครที่เป็นของเราจริงๆนะ